โน่นครับผม เจอรังใหญ่ครับ สุดยอดครับรังนี้ครับ ไปดูใกล้อีกนิดนึงครับ ครับ ประมาณวากว่าๆนะครับ หัวน้ำก็โอเคอยู่นะครับรังก็ใหญ่นะครับ โอ้รังนี้คุ้มเลยนะครับผม โอเคครับเตรียมอุปกรณ์กันครับ ตอนนี้เจออุปสรรคนะครับ ต้นที่มันขึ้นไปนี่ ทางภาคอีสานเรียกต้นน้ำเกี้ยง ทางเหนือ เรียก ต้นฮักนะครับ มันต้นนี้มันจะมีพิษนะครับ คือว่า ถ้าเราโดนมันจะเป็นผื่นคันนะครับต้นนี้นะครับ ไม่หายนะครับแต่วิธีแก้ทางภาคอีสานเขา ใช้ขี้เถ้านะครับเอามากบ ตรงลำต้นนะครับ เพื่อให้ผื่นนั้นหายนะครับ วิธีแก้ของมันแต่ก็ไม่แน่ใจนะครับความเชื่อมันจะเป็นยังไง แต่รังผึ้งอยู่ข้างบนนะครับรังใหญ่มากครับ
อะไร ได้หมด ชุดเล็กแล้วเลย
เกียกกระบอกขึ้นไป เฮ้ยแต่เอาไปมัดบนไว้แล้ว
เนี่ย จ้าง500ขาย5 ล้าน ลงทุนเนี่ยนอนแหละ
ถึงข้างหลังมันก็ได้ละ เดี๋ยวนะ เตรียมกันนอนอยู่แล้วนะ
ยังไงล่ะ อ๋อเอาให้
ที่บ่
จุดถึงบ้านนี้
อืม
จุดเจได้นี่พี่อ่ะ เอากาแฟ เห็นไหม
ตามที่ขอนี่ดิ
ดึงเลย
เอาสูงขึ้นมาได้สูงเหรอ
บ่เบะ
ดึงขึ้นไป
ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาถึงแล้วครับ เห็นกันไหมครับรังใหญ่มากครับผม โอ้โห ว่ากว่าๆนะครับ นี่นะครับผม รังผึ้งครับ รังใหญ่ๆเลยครับโคตรใหญ่ครับรังนี้ โอ้ยสุดยอดครับ โอเคครับตัดนะครับ เข้าไปเข้าไป โอเคนะครับผม หัวน้ำนี่ประมาณ เกือบ10 โลได้นะครับผม ก็ส่วนรังอ่อน ต้องขอโทษทีนะครับตอนขึ้นไปถ่ายกิ่งเถาวัลย์มันเยอะมากผมก็เลยไม่ได้ ถ่ายให้ดูนะครับ โอ้โหสุดยอดครับเฉพาะหัวน้ำก็สุดยอดเลยครับวันนี้ คุ้มค่ากับเหนื่อยขึ้นไปอยู่นะครับ ก็ ถูกใจก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์ด้วย สวัสดีครับ